สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูไปเหอะ และนี่คือช่วงใหม่ของช่องนะคะ ตอนเรียนไปเหอะค่ะ ก็คือด้วยความที่เคยเป็นครูมาก่อนเนาะ แล้วก็ก็เคยสอนทั้งประถมแล้วก็มัธยมนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นติวเตอร์อยู่นะคะ ก็เลยนำเนื้อหานะคะที่เรียนในโรงเรียนเนาะมาแชร์กันค่ะสำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ที่ใช้ข้อมูลนะคะสำหรับไปเรียนไปสอบนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์เรื่องโคลงโลกนิตินะคะ ด้วยความที่นักเรียนของเราเนี่ยที่เราติวอยู่เนี่ยนะคะ เขาเพิ่งสอบเสร็จเรื่องนิราศภูเขาทองเนาะ ถ้าใครเรียนแบบเออตามหลักสูตรเนี่ยก็จะเรียนนิราศภูเขาทองอยู่หรืออาจจะเรียนจบไปแล้วนะคะ เรื่องที่สองที่มาจากหนังสือมหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องโคลงโลกนิติค่ะ จริงๆถ้าเป็นคุณครูหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยนะคะที่อยากจะนำไปถ่ายทอดเนี่ยเราก็สรุปมาให้ฟังง่ายๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันค่ะโคลงโลกนิติเนี่ยก็คือระเบียบแบบแผนของโลกนะคะ ซึ่งก็เป็นโคลงนะคะที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะคะคำสอนต่างๆค่ะ ซึ่งจำได้ไหมที่เป็นที่มีโคลงกระทู้เนาะถ้าใครแบบว่าเคยเรียนมานะคะ เป็นโคลงกระทู้แล้วก็มีโคลงสี่สุภาพนะคะ ผู้แต่งก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรนะคะ ซึ่งพระองค์ก็ได้คัดสรรคาถาจากภาษาบาลีนะคะ มาแปลแล้วก็แต่งเป็นโคลงสี่สุภาพขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูที่มากันว่าเออทำไมโคลงโลกนิตินะคะ ถึงมาแพร่หลายในสยามนะคะ ต้องเรียกว่าสยามเนาะเพราะว่าเอ่อยุคนั้นเนี่ยยังไม่ได้เรียกว่าประเทศไทยนะคะ ก็คือในช่วงรัชกาลที่สามเนี่ยมีการบูรณะวัดโพนะคะ พระองค์ก็ทรงโปรดให้บูรณะวัดโพ ทีเนี้ยพระองค์ก็เลยรวบรวมนะคะ ข้อมูลต่างๆ เขาเรียกว่าวิชาการต่างๆและการให้เข้าใจง่ายๆนะคะ มารวบรวมไว้ที่วัดโพ ซึ่งโคลงโลกนิติก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ในสมัยนั้นเนาะยังไม่มีกระดาษนะคะ ก็มาในรูปแบบของศิลาจารึกนะคะ ก็คือการสลักข้อความลงบนหินค่ะ แต่พอสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยมีการสร้างอนุสาวรีย์ประจำรัชกาลนะคะ ก็คือเจดีย์ศรีสุริโยไทยนะคะทำให้ศิลาจารึกโคลงโลกนิติเนี่ยก็ถูกรื้อถอนไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็เผยแพร่มาจนถึงทุกวันนี้นะคะเอ่อก็อยู่ในบทเรียนเนาะ ทีนี้เรามาดูประวัติผู้แต่งกันสักนิดนึงนะคะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยเป็นลูกของรัชกาลที่สองนะคะ กับเจ้าจอมมารดานิ่ม ซึ่งเจ้าจอมมารดานิ่มเนี่ยก็เป็นลูกของเจ้าพระยาพระคลังหนนะคะ แสดงว่าเอ่อกรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยก็เป็นหลานตาของเจ้าพระยาพระคลังหนนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำงานเป็นกรมอารักษ์นะคะ ในรัชกาลที่สองด้วยค่ะ ทุกคนรู้จักพันทิปใช่ไหมที่มีกระทู้กระทู้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโคลงนะคะ ที่มีโคลงกระทู้ก็คือมีคำข้างหน้านะคะ เป็นกระทู้กระทู้ลงมานะคะอ่ะเดี๋ยวจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะว่าโคลงกระทู้เนี่ยเป็นยังไงค่ะ ซึ่งก็เป็นโคลงสี่สุภาพนะคะ แต่ว่ามีกระทู้หรือหัวข้อด้านหน้านะคะ เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนีหาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจ หายากฝากผีไข้ยากแท้จักหา จะสังเกตนะคะว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคำว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากนะคะ เป็นกระทู้ขึ้นมาเป็นหัวข้อขึ้นมานะคะ ส่วนฉันทลักษณ์นะคะของโคลงสี่สุภาพเนี่ยถ้าใครยังจำได้เนาะที่เราท่องเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยเสียงย่อมยอยศใครทั่วล่าสองเขือพี่หลับไหลลืมตื่นหรือพี่สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผื่อเนาะเป็นบทแม่นะคะของโคลงสี่สุภาพเลยเพราะว่าเวลาที่เราจำโคลงนี้ได้เราจะรู้ว่าตำแหน่งเอกตำแหน่งโทนะคะที่เขาบังคับอยู่ตรงไหนนะคะมีคำสร้อยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งใบงานเรื่องโคลงสี่สุภาพไว้ให้นะคะเอ่อไปดาวน์โหลดกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจภาษาไทยยากเนอะนะคะมันน่าเบื่อมากเลยเรารู้ว่าการที่เราต้องมาเรียนวรรณคดีอ่ะมันน่าเบื่อเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะต้องเรียนเพื่อไปสอบเนี่ยก็เราก็ต้องทำณจุดนั้นให้ดีที่สุดเนาะเราก็อยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยสู้ๆนะคะถ้าเราได้คะแนนที่ดีมาแล้วเนี่ยเราก็ถือว่าเป็น professional นะคะในหนังสือเรียนม หนึ่งเนี่ยนะคะเขาเลือกมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บทนะคะก็จะมาแปลให้ฟังกันวันนี้นะแต่ว่าถ้าใครแบบว่าโอ๊ยมันแปลง่ายแล้วค่ะครูขาแล้วบางบทที่แปลไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะไปดูในคอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ว่าบทไหนอยู่ในนาทีที่เท่าไหร่นะคะอ่ะบทที่หนึ่งเลยนะคะผลเดื่อเมื่อสุกไซมีพันภายนอกแดงดูฉันชาติบ้ายภายในย่อมแมลงวันหนอนบ่อน ดุจดั่งคนใจร้ายนอกนั้นดูงามอันนี้สอนเรื่องการดูคนนะคะก็คืออย่ามองคนแต่ภายนอกนั่นเองเพราะว่าคือคนสมัยนี้ทุกคนไม่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่แค่คนสมัยนี้คืออย่าลืมว่าบทนี้มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามหรือก่อนหน้านั้นนะคะที่เออเขาคัดเลือกมาจากคาถาภาษาบาลีนะคะก็แสดงว่ามันเป็นแบบนี้มาช้านานแล้วตั้งแต่มีแบบมนุษยชาติขึ้นมาว่าคนเราอ่ะไม่สามารถดูที่ภายนอกได้นะคะเพราะว่าข้างในใจเราไม่รู้ว่าเขาใจร้ายแค่ไหนนะคะเขาก็เปรียบกับผลมะเดื่อเนาะมีคำเปรียบเทียบนะคะก็คือดุจดั่งเนาะดุจดั่งคนใจร้ายนอกนั้นดูงามนะคะโอเคต่อไปบทที่สองนะคะคือบทไหนที่แปลง่ายเนี่ยครูจะผ่านไปเร็วๆเลยนะคะ นาคีมีพิษเพียงสุริโยเลื้อยบ่ทำเดโชเชื่องช้าพิษน้อยหยิ่งโยโสแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธีพูดถึงงูเนาะที่มีพิษเยอะนั่นแหละแต่นางก็จะมาช้าๆไม่อวดอ้างตัวเองนะคะเปรียบกับแมลงป่องนะคะที่มีแต่พิษที่หางนิดนึงนะคะแต่ว่าอวดอ้างว่าตัวเองมีฤทธิ์มากค่ะบทที่สามค่ะ ความรู้ผู้ปราชญ์นั้นนักเรียนฝนทั่งเท่าเข็มเพียรผายหน้าคนเกียรติเกลียดหน่ายเวียนวนจิต กลอุทกในตะกร้าเปี่ยมล้นหรือมีก็คือคนที่เขาขยันนะคะเวลาที่เขาจะทำอะไรคือมัน make sense อยู่แล้วคนที่ขยันจะทำอะไรก็สำเร็จนะคะต่อให้ยากเท่ากันฝนทั่งให้เป็นเข็มเนาะ ทั่งก็คือเหล็กนะคะ ก็ทำได้ แต่คนเกียจคร้านนะทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะคะ เหมือนตักน้ำลงตะกร้า มันก็ไหลลงหมดนะคะ ตรงกับสำนวนหนักเอาเบาสู้ค่ะ นอกจากที่ครูมาแปลแล้วเนี่ยนะคะ แต่ละบทอะก็จะมีความงดงามทางภาษานะคะ สมมุติว่าใครอยากจะแบบให้ลึกลงไปที่บทไหนนะคะ ความสวยงามทางภาษาอะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูมาตอบให้ค่ะ ห้ามเพลิงไว้อย่าให้มีควัน ห้ามสุริยะแสงจันทร์ส่องไซห้ามอายุให้หันคืนเล่า ห้ามดังนี้ไว้ได้ จึงห้ามนินทา บทนี้ง่ายค่ะ ก็เขาก็เปรียบกับเอ่อธรรมชาติเนาะ ดินน้ำลมไฟนะคะ ที่มันเป็นธรรมชาติของมันไปห้ามมันไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าธรรมชาติจะห้ามยากแค่ไหน แต่การห้ามนินทา ห้ามยากกว่านะคะ โอเค ต่อนะคะ รู้น้อยว่ารู้มากเริงใจ กลกบเกิดอยู่ในสระจ้อย ไปเห็นทะเลไกลกลางสมุทร ชมว่าน้ำบ่อน้อย มากล้ำลึกเหลือ ก็เขาก็เปรียบกับคนที่รู้เพียงเล็กน้อยเนี่ย ก็คิดว่าตัวเองอะรู้เยอะเนาะ เหมือนกับกบอะที่อยู่ในสระน้ำเล็กๆเนาะ แล้วก็คิดว่าตัวเองอยู่ในแบบมหาสมุทรยิ่งใหญ่นะคะ ทุกคนลองสังเกตคำว่ากลเนาะ เมื่อกี้เราเจอในบทหนึ่งบทเอ่อความรู้ผู้ปัดนั้นนะคะ แล้วก็มาเจอบทนี้นะคะ เหมือนคำว่าดุจดังนะคะ ก็คือเหมือนเนาะ ก็คือเขาเปรียบเหมือน เหมือนกบที่อยู่ในบ่อน้อยๆนะคะ คิดว่าตัวเองอยู่ในมหาสมุทรใหญ่ค่ะ จระเข้ครับน่านน้ำไฉนหาพักเฮย รถใหญ่กว่ารัฐยายากแท้ เสือใหญ่กว่าวนาไฉนอยู่ได้แฮ เรือเขื่องคับชะเลแล้ แล่นโล้ไปไฉนก็คือ ง่ายๆเลย ถ้าหากว่าจระเข้ใหญ่กว่าแม่น้ำก็อยู่ยากใช่ไหมคะ รถใหญ่กว่าถนนก็แล่นไม่ได้ เรือใหญ่กว่าแม่น้ำก็ไปไม่ได้นะคะ เสือใหญ่กว่าป่าก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สอนถึงการดำรงชีวิตนะคะ ยังไงเราก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะ แล้วก็อย่าทำตัวให้มันเออกลางมากเกินไปนะคะ มันก็จะอยู่ยากค่ะ ก็คือตั้งแต่สมัยก่อนมาถึงสมัยนี้เลยนะคะ เสียศีลสงวนศักดิ์ไว้วงหง เสียศักดิ์สู้ประสงค์เสี่ยงรู้ เสียรู้เร่งดำรงความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ชีพม้วยมรณา ในบทนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเรามาดูกันดีๆเนี่ย สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบทนี้ก็คือความสัตย์เนาะ อยากให้รักษาความสัตย์เอาไว้นะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่แรกเลยเนาะ เขาบอกว่าเงินเนี่ยสำคัญน้อยสุดเลย ยอมเสียทรัพย์ดีกว่าเสียเกียรติ ยอมเสียเกียรติเพื่อแลกความรู้นะคะ ก็คือยังไงก็อย่าโกหกอะค่ะ ยังไงก็ให้มีความซื่อสัตย์ไว้นะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตจะหาไม่อ่ะบทต่อไป น้ำเคี้ยวยุงว่าเงี้ยวยุงตาม ทรายเหลือบหางยุงงามว่าหญ้า ตาทรายยิ่งนินวาม พรายเพริด ลิงว่าว่าหวังว่า หวาดิ้นโดยตาม บทนี้เขาสอนเรื่องกิเลสนะคะ ก็คือนกยูงนะคะ ต่อให้บินสูงแค่ไหนเนี่ย มองลงมาเห็นแม่น้ำคดเคี้ยวเนาะ คิดว่างูนะคะ ก็ลงมาจะกินงูนะคะ มีกิเลส สุดท้ายก็จมน้ำตายนะคะ ส่วนทรายนะคะก็คือควางทรายเนาะเห็นหางนกยูงนะคะ สีเขียวๆสวยๆคิดว่าเป็นหญ้านะคะ คิดว่าเป็นยอดหญ้าก็เกิดกิเลสนะคะ ก็จะมากิน ก็คือเป็นงูกินหางนะคะ ก็จมน้ำตายเหมือนกันนะคะ เหมือนจะมากินนกยูงตัวเมื่อกี้ ส่วนลิงนะคะ ก็เห็นว่าเอ่อตาของควางทรายที่กำลังจะจมน้ำนะคะ เหมือนลูกหว้าก็เลยลงไปนะคะ มีกิเลสเนาะอยากจะกินลูกหว้านะคะ ก็จมน้ำตายเหมือนกัน ก็ตายไปหมดเลยนะคะก็ถ้ามีกิเลสเนาะเห็นอะไรไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีกิเลสครอบงำไว้เนาะก็จะเกิดวิบัติกับตัวเองค่ะ บทนี้นะคะจะเห็นว่าเขาเล่นคำเยอะมากๆนะคะ อย่างเช่นคำว่าลิงว่าว่าหวังว่าหว่าดิ้นโดยตามเห็นไหมเขาใช้วาหว่าว่าว้าหว่าเนาะ <laughs> มาเล่นในบทตรงนี้นะคะ เป็นการเล่นคำค่ะ พระสมุทรสุดลึกล้นคณนา สายดิ่งทิ้งทอดมาอย่างได้ เขาสูงอาจวัดวากำหนดจิตมนุษย์นี้ไซยากแท้อย่างถึง อันนี้ง่ายเนาะแม้มหาสมุทรเนี่ยจะลึกแค่ไหนนะคะ เราก็สามารถที่จะหยั่งได้ว่ามันลึกแค่ไหน แต่จิตใจคนนะคะ อะไรก็หยั่งไม่ถึงนะคะ รักกันอยู่ขอบฟ้าเขาเขียว เสมออยู่หอแห่งเดียวร่วมห้อง ชังกันบ่แลเหลียว ตาต่อกันนา เหมือนขอบฟ้ามาป้อง ป่าไม้มาบัง ถ้าคนที่เขารักกันนะคะ เขาอยู่ไกลกันมากเนี่ย ความรู้สึกที่มีให้กันนะคะ ก็เหมือนอยู่ห้องเดียวกันเนาะ แต่ถ้าคนที่เกลียดกันมากๆ ต่อให้แบบเขาใช้คำว่าอะไร ตาต่อกันนะอยู่ใกล้กันเหมือนแบบตาจะติดกันอยู่แล้วนะคะ ก็เหมือนอยู่ไกลกันมากนะคะ ไม่สามารถที่จะต่อกันติดนะคะ เจ็ดวันเว้นดีดซ้อมดนตรี อักขระห้าวันหนีเนิ่นช้า สามวันจากนารีเป็นอื่น วันหนึ่งเว้นล้างหน้า อับเศร้า สีหมอง เขาพูดถึงการที่เราต้องเห็นความสำคัญนะคะ ของการฝึกทักษะเนาะ ถ้าหากว่าเราเว้นไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เราลืมได้ ก็ตามตามในบทเลยเนาะ ถ้าหากว่าไม่เล่นดนตรีไปเจ็ดวันก็อาจจะลืมได้ ไม่ไม่เขียนหนังสือไปห้าวันเนาะ ก็อาจจะลืม อาจจะเขียนแบบไม่คล่องเท่าเดิมนะคะ หรือสามวันจากนารีเป็นอื่นเนี่ยใช้กันบ่อยมากนะคะ ในสมัยที่ครูเด็กๆเนาะก็ถ้าหากว่าเราไปไหนไกลๆเนาะ ผู้หญิงเขาก็อาจจะแบบแบบไม่มีเวลาให้อะฉันไม่อยู่กับเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่ล้างหน้าแค่วันเดียวนะคะ ก็หมองแล้วเนาะใช่ไหมเราต้องล้างหน้าตลอดนะคะ ใครจักผูกโลกแม้รัดรึง เหล็กเท่าลำตาลตรึงไปมั่น มนยาผูกนานหึง หายเสื่อม ผูกเพื่อไมตรีนั้นแน่นเท้าวันตาย อันนี้อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะคะ แต่จะแปลให้นะคะ เขาบอกว่าไม่มีเสน่ห์หรือมนต์บทใดนะคะ ที่จะสามารถยึดโยงใครสักคนหนึ่งไว้นะคะ เท่ากับไมตรีหรือความเอื้ออาทรที่มีให้แก่กันค่ะ เพราะว่าสมมติว่าเราเราเราจะให้คนคนหนึ่งเนี่ยแบบเออมาใกล้ชิดเราแล้วเราใช้แบบมนต์คาถามนต์เสน่ห์อะไรที่แบบฟังกันมาใน The Ghost เนาะวันหนึ่งมันก็ต้องจางไปอะนะคะ ก็ใช้ไมตรีที่จริงใจต่อกันดีกว่าค่ะ ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับยิ่งใส เพราะเหตุจักอยู่กับกายอาจมานา โจรจักเบียนบ่ได้ เร่งรู้เรียนเอา เขาสอนให้เห็นคุณค่าของความรู้เนาะที่มีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองนะคะ ที่โจรก็ไม่สามารถที่จะขโมยไปได้ค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยค่ะ สนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในตน กินกัดเนื้อเหล็กจนกร่อนคร่ำ บาปเกิดแต่ตนคนเป็นบาป บาปย่อมทำโทษซ้ำใส่ผู้บาปเอง ก็ตัวเหล็กนะคะ เขาก็เกิดสนิมเนาะ ก็กัดกินตัวเหล็กเข้าไปนะคะ เหมือนบาปที่ถ้าเราทำเองเนี่ย เราก็ก็จะกัดกินตัวเราไปในที่สุดนะคะ ทั้งความสุขสุขภาพจิตชีวิตไม่ดีขึ้นนะคะ คำว่าบาปในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบการผิดศีลห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆสิ่งค่ะที่เราคิดว่าทำแล้วเป็นอกุศลนะคะ ก็ทำให้ชีวิตไม่ดีทั้งนั้นค่ะ นกน้อยขนน้อยแต่พอตัว รังแต่งจุเมียผัวอยู่ได้ มักใหญ่ย่อมคนหัวไผเพิด ทำแต่พอตัวไซอย่าให้คนหยัน ก็เปรียบเทียบกับสำนวนสุภาษิตนะคะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะ ไม่ใช่นกน้อยอุไรพร <laughs> นกน้อยทำรังแต่พอตัว อย่าไปมักใหญ่ไฟสูงนะคะ ให้คนเขาหัวเราะเยาะได้ เราอะมักใหญ่ไฟสูงได้นะคะทะเยอทะยานได้ แต่ว่าอย่าอวดอ้างนะคะ คือสมัยก่อนเขาก็คงจะ สอนกันแบบนั้นเนาะ เพราะแต่ว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องปรับตัวตามนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราโชว์ออกมาแล้วมันมีประโยชน์เนาะ อย่างเช่นแบบอินฟลูต่างๆเนาะ ที่จะทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการสร้าง personal branding นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องดูตามยุคสมัยเนาะ แต่ว่าครูนำมาแปลนะคะ เพื่อว่าถ้าเด็กๆนำไปสอบเนี่ย เราก็ต้องดูว่าเออในบทเนี้ยเขาแต่งมาเมื่อสมัยไหนนะคะ แล้วจะต้องแปลยังไงค่ะ เห็นท่านมีอย่าเคลิ้มใจตาม เรายากหากใจงามอย่าคร้าน อุตส่าห์พยายามการกิจ เอาเยี่ยงอย่างเพื่อนบ้าน อย่าท้อทำกิน อันนี้สอนว่าถึงแม้ว่าเราจะยากจนนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีความขยันหมั่นเพียรนะคะ เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ขยันในที่นี้ไม่ได้หมายถึง work hard นะคะ ขยันในที่นี้หมายถึง work smart นะคะ ทำยังไงให้เราสามารถเอ่อขยันแล้วรวยได้ ขยันแล้วประสบความสำเร็จได้ ขยันให้ถูกที่นะคะ เพราะว่าถ้าขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวยนะคะ คนใดละพ่อทั้งมารดา อันทุพพลชราภาพแล้ว ขับไล่ไปมีปรานีเนตร คนดังนี้หรือแคล้วคลาดพ้นภัยยัน ก็คือคนที่ทิ้งพ่อทิ้งแม่นะคะ ที่แก่ชราแล้วนะคะ เป็นผู้เนรคุณเนาะ ถ้าหากว่าเราไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ก็เขาบอกว่าเป็นบาปหนักนะคะ ผู้ที่ทำเช่นนี้ก็จะได้รับความวิบัติในชีวิตอย่างแน่นอน อันนี้แปลมาจากบทโดยตรงนะคะ คุณแม่หนาหนักเพียงพระสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พ่างสิขราเมรุมาศ คุณพระอาจารย์อ้างอาจสู้สาคร ก็โคลงบทนี้นะคะ สอนให้ระลึกถึงนะคะ คุณพ่อแม่พี่แล้วก็อาจารย์นะคะ ก็คือในสมัยก่อนเนี่ยคำว่าพี่เนี่ยก็น่าจะมีความหมายนะคะ ถึงคนที่เป็นพี่เรานะคะ ที่โตกว่าเราเขาก็ต้องช่วยพ่อแม่ในการเลี้ยงดูเรานะคะ ก็มีพระคุณเช่นกันค่ะ แล้วเขาก็เปรียบเนาะเขาเปรียบกับพระสุธาเลยนะคะ แผ่นดินเนาะแม่ก็คือใหญ่เท่าแผ่นดินนะคะ แล้วก็พ่อเนี่ยก็เปรียบกับอากาศนะคะ พี่ก็เปรียบกับเขาพระสุเมรุ อาจารย์ก็เปรียบกับแม่น้ำนะคะ ซึ่งจริงๆก็ใหญ่มากนะคะ ไม่สามารถที่จะเทียบได้เลยนะคะ ก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ โฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ หย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อ บอกร้ายแสลงดิน สำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลนะคะ ก็คือความยาวของก้านบัวนะคะ ก็จะบอกว่าแม่น้ำนั้นหรือบ่อน้ำนั้นเนี่ยลึกแค่ไหนนะคะ กริยามารยาทของคนเนี่ยก็บอกพื้นฐานนิสัยใจคอชาติตระกูลนะคะ คำพูดที่เปล่งออกมาเนี่ยก็บ่งบอกความโง่ความเขลาหรือความฉลาดนะคะ หญ้าที่เหี่ยวแห้งนะคะ ก็บ่งบอกว่าดินดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ ประมาณว่าเป็นคนอย่างไรนะคะ ก็แสดงออกมาทั้งทางคำพูดนะคะ แล้วก็กริยาค่ะ ถึงจนทนสู้กัดกินเกลือ อย่าเที่ยวแล่เนื้อเถือพวกพ้อง อดอยากเยี่ยงอย่างเสือสงวนศักดิ์ โซก็เสาะใส่ท้องจับเนื้อกินเอง ก็คือต่อให้เราแบบยากลำบากแค่ไหนก็อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นนะคะ ให้อดทนเอา ให้อดอยากเยี่ยงอย่างเสือนะคะ เวลาที่เอ่อเสือเนี่ยมันหิวเนาะ มันก็จะไปหากินเองนะคะ มันจะไม่ไปขอใครเลยนะคะ ก็เป็นการแบบว่ารักษาศักดิ์ศรีของตัวเองไว้นะคะ โคควายวายชีพได้เขาหนัง เป็นสิ่งเป็นอันยังอยู่ไซ คนเด็ดดับสูญสังขารร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ร้ายกับดี ก็คือเอ่อวัวควายเนาะ ต่อให้ตายไปเนี่ยสิ่งที่ยังเหลืออยู่นะคะ ก็คือเขาเนาะ แล้วก็หนังของมันที่เอามาใช้ประโยชน์ได้ คนเราพอตายไปเนี่ยสิ่งที่ยังอยู่ในโลกก็คือความดีกับความชั่วเท่านั้นเองค่ะ อีกสามบทนะคะ ทุกคนจะจบแล้วค่ะ
สูญสางสีเท้าย่างเหยียบยัน บางคาบเชี่ยวไปพลันพลวกพลั้ง นักรู้ร่ำเรียนทัน ถึงมากก็ดี กล่าวดั่งน้ำพลั่งพลั่ง พลาดถ้อยทางความ
คำว่าพลวกพลั้งหมายถึงพลาดพลั้งนะคะ เขาหมายถึงแบบสีเท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะคะ อันนี้ง่ายๆก็คือเอ่อขนาดสัตว์เดรัจฉานนะคะ ที่เขามีสี่เท้าเนี่ยเขาก็ยังแบบพลาดท่าได้เลยนะคะ ต่อให้คนที่เขาแบบเป็นนักปราชญ์เนาะเรียนมาเยอะเนี่ย มันก็ยังมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ค่ะ หรือถ้าหากว่าเราเอ่อพูดโดยไม่คิดก็อาจจะผิดพลาดได้ค่ะ เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจ หายากฝากผีไข้ ยากแท้จักหา ก็คือง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายากนะคะ สมมุติเรามีเพื่อนสิบคนนะคะ เพื่อนทั้งสิบคนอาจจะยอมแบบไปกินข้าวกับเรา ถ้าหากว่าเราชวนเนาะ เราเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงก็ตามนะคะ ก็ไปกินด้วยกันได้ แต่ถ้าวันนึงลำบากอาจจะมีแค่เพื่อนคนเดียวนะคะ ที่สามารถจะช่วยเราได้ในวันที่เราเดือดร้อนนะคะ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ค่ะ เป็นปกติเป็นสัจธรรมนะคะทุกคน อ่ะ สุดท้าย อ่อนหวาน มารมิตรล้นเหลือหลาย หยาบบ่มีเกลอรายเกลื่อนใกล้ ดุจดวงศศิฉายดาวดาดประดับนา สุริยะส่องดาราไร้ เพื่อร้อนแรงแสง ถ้าเราอ่อนหวานอะเพื่อนก็เยอะใช่ไหม ใครก็อยากเข้าใกล้ แต่ถ้าเราหยาบคายอะค่ะ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เราเลย เปรียบได้กับพระจันทร์นะคะ ที่เขาไม่ได้ร้อนแรงอะไร เพื่อนเขาเยอะมาก ดาวเยอะมากนะคะ เปรียบกับดวงอาทิตย์นะคะ ที่แบบร้อนมากนะคะ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เลยค่ะ ก็เป็นการสรุปคร่าวๆนะคะ จริงๆ ถ้าหากว่าจะเรียนเรื่องโคลงโลกนิติแบบลึกๆอะนะคะ ก็จะมีคุณค่าด้านวรรณศิลป์อีกนะคะ แล้วก็จริงๆโคลงโลกนิติไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน มีเยอะมากๆ แต่ว่าอันนี้เขาคัดมาให้เด็กเรียนแค่นี้นะ ถ้าเยอะกว่านี้ก็คงจะแบบไม่ต้องเรียนเรื่องอื่นกันแล้วนะคะ ก็คัดมาเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะคะ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงที่เขาคิดหลักสูตรเนาะ แล้วก็เอาบทนี้เข้ามาใส่อะ ก็จริงๆยุคสมัยเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะนำมาปรับใช้ได้นะคะ หรือบทไหนที่ปรับใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ให้เราย้อนไปนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้นะคะ ว่าประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นเนี่ยเขาดำเนินชีวิตกันยังไงนะคะ แล้วก็บทไหนที่เป็นประโยชน์นะคะ กับชีวิตในช่วงนั้น หรือเป็นประโยชน์กับชีวิตในช่วงนี้นะคะ ก็ทุกอย่างมีประโยชน์หมดเลยทุกคน อยู่ที่ว่าเราจะเก็บเกี่ยวเข้ามาใส่ตัวยังไงนะคะ ด้วยความที่ตอนแรกอะครูจะมาสอนเรื่องไตรยางศ์ก่อนใช่ป่ะ แต่ว่าเอ่อไตรยางศ์เนี่ยมันจะต้องเขียนเนาะ แล้วมันยังไม่สะดวกนะคะ ก็เลยเอาโคลงโลกนิติขึ้นมาก่อนค่ะ เป็นคลิปแรกเลยของเรียนไปเหอะนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนหน้า อยากให้ครูมาสอนเรื่องอะไรอีก คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ